ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตกทมคงเคยเห็นซุ้มที่นั่งเหล่านี้ ซึ่งโดยปกติจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่ประจำภายในซุ้มดังกล่าวถ้าจะเรียกว่าเป็นที่พักหรือที่สำหรับปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เทศกิจก็คงไม่ผิด ที่ถนนสีลมบริเวณนี้เป็นย่านใจกลางเมืองเป็นย่านธุรกิจและที่ค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าในเวลากลางคืน พื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานเขตบางรัก สำนักงานเขตได้จัดซุ้มสำหรับปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไว้บริเวณทางเท้าใต้สะพานรถไฟฟ้าศาลาแดง หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แต่ซุ้มที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่มีเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่ปฏิบัติหน้าที่หรอกครับ แต่ซุ้มดังกล่าวกลายเป็นที่เก็บสินค้าของบรรดาพ่อค้าบางราย ดูจากพฤติกรรมแล้ว น่าจะเป็นผู้ค้าระดับ วี ไอ พี เพราะสามารถไขกุญแจเปิดนำของและสินค้าเข้ามาเก็บไว้ได้ ทำเหมือนเป็นคลังสต็อกสินค้าขนาดย่อมๆบนทางเท้ากลางใจเมือง แบบนี้ถ้าไม่มี วี ไอ พี จริงๆทำไม่ได้หรอกนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าอุปกรณ์ไม้แขวนขนเข้าไปเก็บเตรียมเอาไว้ขายช่วงเวลาเย็น ทำอย่างกับว่าเป็นที่เก็บของส่วนตัวเอาไว้ใช้ส่วนบุคคลยังไงอย่างนั้น ขนย้ายสินค้าเข้าของก็ง่ายเพราะติดถนนใหญ่แค่เอารถมาจอดเทียบ แหมช่างทำไปได้ แบบนี้สงสัยสำนักงานเขตจะอนุญาตให้เอาทรัพย์สินของราชการมาใช้เป็นส่วนตัวเป็นกรณีพิเศษถึงขนาดให้กุญแจเอาไว้เลย แต่ถ้าไม่ได้อนุญาตสำนักงานเขตต้องไปดูแล้วล่ะครับว่าใครเป็นคนให้พ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้ามาเก็บไว้ในซุ้มเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี